การคิดบวก หยุดพูดในแง่ลบกับตัวเองเพื่อลดความเครียด การคิดบวกช่วยจัดการความเครียดได้ และยังช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอีกด้วยฝึกเอาชนะการพูดในแง่ลบกับตัวเองด้วยตัวอย่างที่ให้มา แก้วของคุณเต็มครึ่งหรือว่าว่างครึ่ง การตอบคำถามเก่าแก่เกี่ยวกับการคิดบวกนี้อาจสะท้อนถึงมุมมองของคุณต่อชีวิตทัศนคติของคุณที่มีต่อตัวเอง และไม่ว่าคุณจะมองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้าย และอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วย งานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าลักษณะบุคลิกภาพเช่นการมองโลกในแง่ดีและแง่ร้ายสามารถส่งผลต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ของคุณได้หลายด้านการคิดบวกที่มักมาพร้อมกับการมองโลกในแง่ดีเป็นส่วนสำคัญของการจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิผล และการจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิผลนั้นเกี่ยวข้องกับประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายหากคุณมีแนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ร้ายอย่าหมดหวังคุณสามารถเรียนรู้ทักษะการคิดบวกได้ทำความเข้าใจการคิดบวกและการพูดกับตัวเองการคิดบวกไม่ได้หมายความว่าคุณเพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจในชีวิตการคิดบวกหมายถึงการที่คุณจัดการกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในทางบวก สร้างสรรค์มากขึ้นเท่านั้นคุณคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด การคิดบวกมักเริ่มต้นด้วยการพูดกับตัวเองการพูดกับตัวเองคือกระแสความคิดที่ไม่หยุดหย่อนที่วิ่งผ่านหัวของคุณความคิดอัตโนมัติเหล่านี้อาจเป็นบวกหรือลบการพูดกับตัวเองบางส่วนของคุณมาจากตรรกะและเหตุผลการพูดกับตัวเองส่วนอื่นๆอาจเกิดจากความเข้าใจผิดที่คุณสร้างขึ้นเนื่องจากขาดข้อมูลหรือความคาดหวังอันเนื่องมาจากความคิดที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หากความคิดที่วิ่งผ่านหัวของเป็นคุณเป็นส่วนใหญ่มุมมองของคุณต่อชีวิตก็มักจะมองโลกในแง่ร้ายมากกว่าหากความคิดของคุณเป็นบวกเป็นส่วนใหญ่คุณน่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีซึ่งเป็นคนที่ฝึกคิดบวก ประโยชน์ต่อสุขภาพของการคิดบวก นักวิจัยยังคงศึกษาผลกระทบของการคิดบวกและการมองโลกในแง่ดีต่อสุขภาพประโยชน์ต่อสุขภาพที่การคิดบวกอาจมอบให้ได้ได้แก่ อายุขัยที่ยาวนานขึ้น อัตราภาวะซึมเศร้าที่ลดลง ระดับความทุกข์และความเจ็บปวดที่ลดลง ความต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บที่มากขึ้น สุขภาพจิตและร่างกายที่ดีขึ้น สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ดีขึ้น และความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดและโรคหลอดเลือดสมองที่ลดลง ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งที่ลดลง ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคทางเดินหายใจที่ลดลง ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากการติดเชื้อที่ลดลง ทักษะการรับมือกับความยากลำบากและช่วงเวลาที่เครียดได้ดีขึ้น ยังไม่ชัดเจนว่าทำไมคนที่คิดบวกจึงได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพเหล่านี้ทฤษฎีหนึ่งก็คือการมีทัศนคติในเชิงบวกช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันได้ดีขึ้น ซึ่งจะลดผลกระทบต่อสุขภาพที่เป็นอันตรายจากความเครียดที่มีต่อร่างกายของคุณ เชื่อกันว่าคนคิดบวกและมองโลกในแง่ดีมักจะมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้นพวกเขาออกกำลังกายมากขึ้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นและไม่สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป การระบุความคิดเชิงลบ ไม่แน่ใจว่าการพูดกับตัวเองเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบรูปแบบทั่วไปของการพูดกับตัวเองในเชิงลบได้แก่ การกรองคุณขยายแง่มุมเชิงลบของสถานการณ์และกรองแง่มุมเชิงบวกทั้งหมดออกไปตัวอย่างเช่นคุณมีวันทำงานที่ยอดเยี่ยมคุณทำภารกิจให้เสร็จก่อนเวลาและได้รับคำชมว่าทำงานได้อย่างรวดเร็วและละเอียดถี่ถ้วนในเย็นวันนั้นคุณมุ่งความสนใจไปที่แผนของคุณที่จะทำภารกิจให้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้นและลืมคำชมที่คุณได้รับไปการทำให้เป็นส่วนตัวเมื่อเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นคุณจะโทษตัวเองโดยอัตโนมัติตัวอย่างเช่นคุณได้ยินว่าการออกไปสังสรรค์กับเพื่อนถูกยกเลิกและคุณคิดไปเองว่าการเปลี่ยนแปลงแผนเป็นเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คุณการมองโลกในแง่ร้ายคุณคาดการณ์ล่วงหน้าโดยอัตโนมัติว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายที่สุดโดยไม่รู้ว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นร้านกาแฟแบบไดรฟ์ทรูรับออเดอร์ของคุณผิดแล้วคุณก็คิดว่าวันที่เหลือของคุณจะเป็นหายนะการโทษตัวเองคุณพยายามพูดว่าคนอื่นเป็นผู้รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแทนที่จะเป็นตัวคุณเองคุณหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบต่อความคิดและความรู้สึกของคุณการบอกว่าคุณควรทำบางอย่างคุณนึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าควรทำและโทษตัวเองที่ไม่ทำสิ่งเหล่านั้นการขยายความคุณทำให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่การยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบการรักษามาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้และพยายามสมบูรณ์แบบมากขึ้นจะทำให้คุณล้มเหลวการแบ่งขั้วคุณมองสิ่งต่างๆว่าดีหรือไม่ดีเท่านั้นไม่มีจุดกึ่งกลางเน้นที่การคิดบวกคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความคิดเชิงลบให้เป็นความคิดเชิงบวกได้กระบวนการนี้ง่ายแต่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณก็กำลังสร้างนิสัยใหม่ต่อไปนี้คือวิธีคิดและประพฤติตนในเชิงบวกและมองโลกในแง่ดีมากขึ้นระบุพื้นที่ที่ต้องเปลี่ยนแปลงหากคุณต้องการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นและคิดบวกมากขึ้นให้ระบุพื้นที่ในชีวิตของคุณที่คุณมักคิดลบก่อนไม่ว่าจะเป็นงานการเดินทางไปทำงานประจำวันการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือความสัมพันธ์คุณสามารถเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆโดยเน้นที่พื้นที่หนึ่งเพื่อเข้าหาในทางบวกมากขึ้นนึกถึงความคิดเชิงบวกเพื่อจัดการกับความเครียดของคุณแทนที่จะเป็นความคิดเชิงลบตรวจสอบตัวเองเป็นระยะระยะในระหว่างวันหยุดและประเมินผล กินสิ่งที่คุณคิดหากคุณพบว่าความคิดของคุณเป็นลบส่วนใหญ่ให้พยายามหาวิธีที่จะมองมันในแง่บวกเปิดใจรับอารมณ์ขันให้ตัวเองได้ยิ้มหรือหัวเราะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากมองหาอารมณ์ขันในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเมื่อคุณสามารถหัวเราะกับชีวิตได้คุณจะรู้สึกเครียดน้อยลงปฏิบัติตามวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพตั้งเป้าหมายที่จะออกกำลังกายประมาณ 30 นาทีในแต่ละวันหรืออาจแบ่งเป็นช่วงเวลา 5 หรือ 10 นาทีในแต่ละวันก็ได้การออกกำลังกายสามารถส่งผลดีต่ออารมณ์และลดความเครียดได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและเรียนรู้เทคนิคในการจัดการกับความเครียดล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่คิดบวกตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้คนในชีวิตของคุณเป็นคนที่คิดบวกและคอยสนับสนุนซึ่งคุณสามารถพึ่งพาได้ในการให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ผู้คนที่คิดลบอาจทำให้คุณเครียดมากขึ้นและทำให้คุณสงสัยในความสามารถของคุณในการจัดการกับความเครียดในทางที่ดีต่อสุขภาพฝึกพูดในเชิงบวกกับตัวเองเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติตามกฎง่ายๆข้อ 1 อย่าพูดอะไรกับตัวเองที่คุณจะไม่พูดกับคนอื่นอ่อนโยน และให้กำลังใจตัวเองหากความคิดเชิงลบเข้ามาในใจของคุณให้ประเมินอย่างมีเหตุผล และตอบสนองด้วยการยืนยันว่าอะไรดีในตัวคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต
ฝึกคิดบวกทุกวัน
หากคุณมีทัศนคติเชิงลบอย่าคาดหวังว่าจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีในชั่วข้ามคืน แต่ด้วยการฝึกฝนในที่สุดการพูดกับตัวเองของคุณก็จะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองน้อยลง และยอมรับตัวเองมากขึ้นคุณอาจวิจารณ์โลกที่อยู่รอบตัวคุณน้อยลงด้วย เมื่อสภาพจิตใจของคุณเป็นบวกโดยทั่วไปคุณจะสามารถจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น ความสามารถดังกล่าวอาจส่งผลต่อประโยชน์ต่อสุขภาพจากการคิดบวกที่หลายคนสังเกตเห็น